อะไรวะ
ก็สวัสดีครับนะหลังจากที่ไม่ได้มาร้านก๋วยเตี๋ยวลุงอีทนะหรือว่าลุงเปียบ หน้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมสองหนังนะครับเพิ่งเลิกจากงานมา
เป็นไง
ไปไปเปียบก่อน
บอกแล้ว เราต้องหาลูกค้ามาให้ได้เออนี้
เออ เอาเอาลูกค้ามาฝากลุงเปียมกันสองโพไป
เดี๋ยวคุณไปเติมน้ำมัน
ไหน เดี๋ยวค่อยไปกินเสร็จค่อยไปเติมน้ำมัน
กินข้าวก่อน
ไอ้พวกมันกินอะไรนะ
เล็ดเนื้อน้ำตก
พูดดังๆดิ
เล็ดเนื้อ น้ำตก
อ่า
เล็ดเนื้อ น้ำตก
อ่า โอเค เรื่อยๆนะลูกโอเคจุ๊บรูไป ไปหาลุงเปียมกันเจอเรนเจอร์เลยใช่ไหม
รองเท้าดิ เอาทับหน่อย
โอ้โหจบเลย
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เล็กเนื้อน้ำตก
เล็ก เออ เล็กเนื้อน้ำตกโอ้แข็งนะ
เล็กเนื้อ
เนื้อ น้ำตก
ไม่ใช่มีเหลืองมีเหลือง
น้ำตก
เออ
มีเหลืองมีขาว
โอ้ตกก่อนเลยอะ
เออ
น้ำตกอืม
เอาโดนของใครอะ
พิเศษเนาะ
เอาอะเอามีมีเหลืองพิเศษวะหนึ่งมีสองที่นะ
อะไรนะเดี๋ยว
เออเหลืองพิเศษเหลืองพิเศษร้อนน้ำตกนะ
ลองทุกอย่าง
เออตกตกเออพิเศษเออยาวยังวะ
สอง
เออเขากินอะไร
ท็อปอะไร
เสร็จ
พิเศษ
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัวไหนเราอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันลุงลุงลุงครับ วันนี้มีมีของไหมวันนี้
มีมีอยู่ข้างหลัง
อ๋อมีอยู่ข้างหลัง เติมยังเติมยัง
มานิดหน่อย
เอามีนี่
ไม่ส่งซิกเลยนะอ๋อ
ไปเติมก่อนเติมก่อนเติมให้ลุงเขาก่อน
ซิกเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวลุงส่งซิกแล้วตอนนี้
คนเยอะ อ๋อคนเยอะคนเยอะ อยู่ตรงไหนโอ้อยู่อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ
ลุง
ไหนไหนอยู่อยู่ไหนนะ
ยึดนี่เปล่าอ่ะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่นะ
เออ
โอ
เอ้อ
นี่นะเจ้าเก่าเจ้าเดิมบอกแล้ว
เอาเติมก่อนเติมให้ลุงเขาก่อนเริ่มช้าแล้ว เริ่มช้าแล้ว
มือ มือเริ่มเริ่มเริ่มช้าแล้ว เราต้องเติม เติมก่อน
อืม
จะได้คล่องๆหน่อย
เดี๋ยวจะคล่องๆหน่อยเปียบนี่เดี๋ยววันนี้พาลูกค้ามาฝากแล้วเนี่ย
เหมือน เออ คล่องๆหน่อย
อือของเทว่ะ
อีกะเหมาะขนาด
ไปไปหาโต๊ะนั่งยุบหายไม่มีโต๊ะแล้วมึงอะ
คนเยอะ
ก็วันนี้บรรยากาศร้านลุงอีทนะครับ ก็คนเยอะมากเลยแต่ผมก็ไม่กล้าถ่ายนะครับ ผมกลัวเขาร้องเรียนนะครับคิวเยอะมากเลย เต็มนะครับ คนเยอะมากนะฮะวันนี้ก็รอคิวกันต่อไปนะครับ ตบยุงไว้ก่อนเนาะ วัน เอ้ย อันนี้ทำไมได้ก่อนอะไรกันเหลืองเหลืองที่หลังเหรอ
ให้ลูกค้าใหม่ เหลืองให้กินที่รัง
ไอ้น้อย ไอ้น้อย มึงไปเติมก่อน ไปเติมให้ทางนั้นก่อน
โอ้เห็นลูกค้าใหม่ให้เล็กก่อนเลยว่างั้นนะ
ไปมึงไปเติมให้แกก่อน
นี่ของมึงเหรอ
มีเหลืองเราไม่มาเลยไปเติมก่อน
ครับผม
ฮะ
คุณเนื้อนี่ของคุณรวมๆอ่ะ
เอ้ยนี่นี่รวมเลย
อ๋อ
นี่นี่ราคาห้าห้าสิบบาท
สุดๆอะเต็มอะรวมเลย
โอ้
อืมต้องเลี้ยงกันปะต้องเลี้ยงกันไหม
เต็มอะเต็มเครื่องอะ
เออของแท
ทุกระบ้บอะ
มึงเนี่ยนะ
ทิศ
อืม ลูกชิ้นก่อนเลย
โอเค
มึงต้องหอมแก้มกันแล้วมั้งสองคนมึงอะ
เออนี่นี่
ต้องเจอไอ้ไก่วะเราต้องเจอไอ้ไก่วะโอ้กลมหน้ากลมตากินแค่เป็นยังไง
โอ้โอ้
เขาทายอยู่บ่
อร่อยบอกต่อ โอ้โห
เฮ้ยตามหลักมันต้องมีน้ำยาข้องคอนะเอาบ่
เออ
เอาดิ
ขี่รถไฟ
ไม่ใช่รถไก่แน่น้ำยาข้องคอ
เขาบอกว่า ให้น้องๆก่อนน้องๆคือใหม่ไงมาใหม่ไงให้น้องๆก่อน
อ๋อมือใหม่หลอกหลอกหลอกล่อกันใช่ไหม
ใช่
เรามันกินบ่อยนะ
เรามันกินบ่อยแล้วคือลูกค้าเก่าไง เราก็ไม่
ลืมลืมแล้ว ลืมแล้ว
ไม่ไม่ค่อยสนใจลูกค้าเก่าเท่าไหร่ไง
บอกแล้วมึงไม่ถึงไง
เลย ต้องรอก่อนไง
มึงต้องให้แกเปียบอีกแค่เปียบหน่อย
ไม่แน่ว่าอาจจะรอเปียบอีกสักแก้ว
เปียบตามแผน
โอเค
เรามัน VIP โดนเสิร์ฟไปแล้ว นี่ยังไงห้าสิบบาท
VIP นี่จะเสิร์ฟนี่นะ
เออไม่ใช่ห้าสิบบาทนะ แจม